สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียก็ พามาดู การ ย้ายต้นไม้นะคะ ป้าเอาเศรษฐีวินสันมาไว้ตรงนี้ มันเหี่ยวหมดเลยนะคะเนี่ย จากที่งามๆก็ใบก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาร่วง มันไม่ร่วงหรอกแต่ว่ามันจะตายนะคะเพราะว่า โดนแดดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูโอ้โหยากเหมือนกันนะคุณลุง ดึง มันก็จะยากเหมือนกันนะเดี๋ยวป้าต้องถอยก่อน นะ ก็จะยากเหมือนกันนะคะต้องเคลียร์ตรงนี้ใหม่ ดีด้วยนะคะที่ตรงนี้มันมี ที่ลงไม่งั้นจะยากกว่านี้นะคะ ย้ายไปไหนย้ายมาที่มีร่มไม้ค่ะทุกท่าน ต้องมาพักไว้ในที่ที่มีร่มไม้คุณลุง เดี๋ยวก่อน อันนี้คือ ป้าจะย้ายเศรษฐีวินสันมาที่นี่นะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ใต้ร่มไม้ ตัวนี้จะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะน่าจะรอดแต่ตอนบ่าย แดดก็จะส่องด้านนี้เหมือนกันแต่มันแดดคงจะเบาแล้วนะคะตอนบ่ายไปหาเย็นบ่ายคล้อยไปหาเย็น ด้านนี้แดดน่าจะเบาแล้วนะคะจะไม่ แดดแสงแดดจะไม่แรง ไม่ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวป้าจะค่อยมาแต่งให้พลัง ย้ายมาก่อนเดี๋ยวป้าก็จะค่อยมาแต่งทีหลังนะคะ เอาใบแห้งใบเหี่ยวออกนะคะ จะเอาใบเหี่ยวออกนะคะ ทีนี้ก็ ยังเอาออกไปไม่หมด ใบไม้นะคะยังแห้งอยู่เลย ยังเต็มอยู่เลยนะคะใบไม้แห้งยังเต็มอยู่นะคะตรงนี้ อันนี้นะคะ คุณลุงก็รอให้ลูก กลับมาจากทำงานแล้วก็ว่างก่อนนะเพราะว่าคุณลุงคงย้ายเองไม่ได้แน่ๆนะคะอันนี้มันหนักนะคะ ก็อาศัยให้คนหนุ่มเขาพลัง ช่วย นะคะ ถ้าไม่มีคนช่วยลุงกับป้านี่แหละก็ทำกันมาสองคนมาตลอด แต่ตอนนี้เรา กำลังเหลือน้อยนะคะ คุณลุงอย่าทำ น้องไหมทองก็เหมือนเดิมนะคะ ไหมทองก็วิ่งกลับไปวิ่งกลับมานะคะ ดีใจ ดู น้องไหมทองดีใจมากนะคะ วิ่งกลับไปวิ่งกลับมาด้วย ไม่เหนื่อยแล้วไหมทอง ไหมทองไม่เหนื่อยที่จะวิ่งตามใช่ไหม ก็สำหรับไหมทองเขาสนุกนะคะ เขาสนุกเขาก็ วิ่งตามตลอดเลย ไม่เหนื่อยเลย มันก็เป็นบรรยากาศดีๆของไหมทองมากเลยนะคะเนี่ย ที่เขาได้วิ่งตาม ไปวิ่งตามมา คงคิดว่าเป็น เรื่องสนุกสำหรับไหมทองก็ดีด้วยนะ ให้ไหมทองสนุก เอามาไว้ที่นี่เลยนะคะ ก็หลายกระถางเนาะ มันเหี่ยวมากเลยนะคะเนี่ย โห เสียดายวันนั้นที่เราย้ายไปออกจากร่ม ตรงนั้นไปนะคะ มันสวยมากเลยนะคะ งามมากเลย แต่ วันนี้ต้องมาย้ายอีก เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะ สู้แดดไม่ไหวนะคะ หมดหรือยังคะ ฮะ เสียดายเนาะ นี่แหละ มันจำเป็นต้องย้ายอีกอะค่ะ ใบเหี่ยวหักลงไปเลย อันนี้ก็คือเศรษฐีวินสันนี่ก็จะโดนแดดไม่ได้ แดดรำไรได้ แต่แดดจัดจ้าเต็มที่นี่ไม่ได้นะคะ ตรงที่ป้าเอาไปไว้ตอนนั้นมันมีร่มด้านเดียวนะคะ มันเหมือนมีร่มเงาบังด้านเดียว แต่อีกด้านหนึ่งโดนแดดเต็มๆยามบ่ายนะคะ ยามบ่ายนี่แดดแรงมากเลยนะคะ แต่ที่นี่ก็จะโดนแดดด้วยตอนเย็น แต่ตอนเย็นน่าจะแดดไม่แรงเหมือนที่ป้า คิดว่านะ <laughs> หวังว่าจะไม่ได้ย้ายอีกนะคะเนี่ย หวังว่าเขาจะสามารถ อยู่ได้ตรงนี้ เพราะว่ามีร่มเงาของตาลฟ้า มีตาลฟ้าที่นี่แล้วก็มีต้นลิ้นจี่นะคะ ตอนบ่าย น่าจะไม่โดนแดดนะคะ แต่ตอนเย็นน่าจะโดนแดดรำไร แต่แดดจะไม่แรงแล้วในตอนเย็นนะคะ
อันนี้ต้นนั้นเจ้ามาไว้หั่นบ่
ตอนนี้ก็จะย้ายเฟื่องฟ้าด้วยนะคะทุกท่าน เฟื่องฟ้าน่าจะไม่ชอบร่มนะคะ เจ้านี้จะชอบแดด ต้นไม้แต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะคะ ป้าก็ปลูกต้นไม้มา นานก็พอรู้อยู่ ว่าอะไรอยู่ที่แดดได้อะไรอยู่ในร่ม แต่ว่า สำหรับเศรษฐีวินสันก็คือ อยู่ในร่มนะคะ แต่เฟื่องฟ้าชอบแดด เฟื่องฟ้าชอบแดด ถ้าอยู่ในร่มก็จะไม่เป็นดอกเท่าไหร่นะคะ ไม่มีดอกเนาะ โป๊ยเซียนก็ชอบแดดเหมือนกัน อันนี้ก็คือผลงานของน้องไหมทองนะคะ น้องไหมทองก็จะรื้อขยะให้เราเก็บกวาดแบบนี้ทุกวันแหละ